CQ9 หนึ่งในค่ายที่เป็นผู้ให้บริการเกมเดิมพันและคาสิโนออนไลน์ที่มีชื่อเสียงค่ายหนึ่ง CQ9 เป็นบริษัทสัญชาติจีนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะโซนประเทศในแถบเอเชียที่เป็นทั้งบ้านเกิดและที่ตั้งหลักของสำนักงานใหญ่ ประเทศในเอเชียที่ CQ9 ทำการตลาดจนได้รับความนิยมอย่างมากก็จะมีอาทิเช่น จีน ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ เกาหลี และประเทศไทยเรา โดยเฉพาะประเทศไทยนั้นเรียกได้ว่าค่ายนี้ติดตลาดและมีกระแสแรงไม่มีตก เพราะด้วยเกมเดิมพันที่มีให้เล่นมากมายหลากหลาย ทั้งคาสิโนออนไลน์ เกมบาคาร่า โป๊กเกอร์ เสือมังกร ทั้งเกมเดิมพันกีฬาออนไลน์ และที่เด่นที่สุดของค่าย CQ9 ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของค่ายเลยก็คือ เกมแนวสล็อตออนไลน์ อีกทั้งยังมีประเภทให้เลือกเล่นได้หลากหลาย ทั้งรูปแบบเกมโต๊ะ เกมอาร์เคด เกมตกปลา และเกมตู้สล็อต แถมทุกเกมยังรองรับภาษาไทย และรับเดิมพันเป็นสกุลเงินบาทไทยด้วย เพราะด้วยคุณสมบัติที่กล่าวมาเหล่านี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายของ CQ9 เป็นที่ถูกอกถูกใจและเป็นที่นิยมของนักเสี่ยงโชคนักเดิมพันชาวไทยได้อย่างไม่ยากเย็น โดยที่ในไทยเองสำหรับการทำการตลาดของค่าย CQ9 นั้น ก็ถือได้ว่าติดเป็นหนึ่งในประเทศท็อป 5 ของประเทศที่เป็นลูกค้าที่ดีที่สุดของค่ายนี้อีกด้วย เลยเป็นสาเหตุที่ระบบและเกมต่างๆ ถูกพัฒนามาให้พร้อมรองรับลูกค้าที่เป็นชาวไทยเป็นอย่างดี เลยเป็นสาเหตุให้ที่ทั้งระบบและเกมต่างๆ ถูกพัฒนามาให้พร้อมรองรับลูกค้าที่เป็นชาวไทยเป็นอย่างดีนั่นเองครับ